สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับลุงดำก็เอาว่าวมาทดสอบนะครับว่าขึ้นไหมที่ทำได้เมื่อวานได้เสร็จแล้วลองมาทดสอบว่า ว่าวนี้มันจะขึ้นดีไม่ดีนะตอนนี้ลุงดำก็ยืนปล่อย นี่ครับตอนนี้ขึ้นปล่อยแล้วก็ลองดูว่า ว่าวนี้มันจะดีเด่นหรือไงครับตอนนี้ขึ้นนิ่งมากนะครับนี่ ตัวเล็กๆใส่อยู่ท้ายรถได้นะครับนี่ นะครับตอนนี้ก็มาเทสลมว่า ตอนนี้ก็ขึ้นดีนะครับตอนนี้อ่ะ ให้ดูตรงนี้ขึ้นดีนะครับลอยขึ้นบนฟ้าเลย พอปีกมันก็รับลมได้สวยมากขึ้นชันเลยครับ90องศาเล่นลมด้วย นะครับเล่นลมสวยงามนะครับ พอลมหวนเขาจะหลบลม นี่หลบลมนะครับ หลบลมเสร็จแล้วก็ขึ้นใหม่อีกทีนะครับนี่ นะครับถ้าให้ดีก็ ถ้าลมแรงๆก็จะหวนถ้าให้ดีก็เติมหางสักอันหนึ่ง เติมทางสีแดงนะครับตอนนี้ถ้าลมนิ่งเขาจะขึ้นนิ่งมากครับนู่น อันนี้ก็สูงเดี๋ยวลุงดำก็จะปล่อยให้มันเล็กลงนะครับ พอเล็กมากๆแล้วทีนี้โอ้โหมันก็จะนู่นตกคลองน้ำนะครับนี่ ขึ้นสวยแล้วก็ขึ้นนิ่งนะครับตอนนี้ ขึ้นถ้าอยู่ข้างบนบนแล้วจะนิ่งมากครับเพราะได้ติดลมบน อันนี้ลมนี้ก็เรียกว่าลมล่างยังไม่ติดลมบนเท่าไหร่นะครับ ถ้าลมบนขึ้นมาแล้วโอ้โห นะครับตอนนี้ลุงดำก็มาเทสลมตอนนี้ลมมันก็โชกนะครับเพราะหน้านี้ไม่ใช่หน้าลม แต่ก็ลองทำว่าดูว่า มันใช้ได้ยังไง โอ้โหนิ่งสายครับตอนนี้ก็ปล่อย ตอนนี้ก็สูงเครื่องบิน นะครับตอนนี้ก็สูงแบบว่า เราดูแล้วสูงกว่ายอดตาลแล้วครับ อันนี้ปล่อยประมาณต้นตาลต้นหนึ่งครับนี่ แต่ว่าวตัวชนิดนี้นะถ้าเรามัดสองสายก็ดีนะครับ แต่นี่ลุงดำมัดสายเดียวสองสายก็เหมือนว่าวปักเป้าทั่วๆไป นะครับตอนนี้ขึ้นสูงมาก ลุงดำปล่อยสูงกว่า นี่โอ้โหตรงหัวลุงดำนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ พอขึ้นแล้วลมไม่หวนมันจะนิ่งมากๆเลยครับ ถ้าอยู่ข้างล่างเดี๋ยวลมหวนไม่หวนก็โอ้โห นะครับตอนนี้ ลมมันโฉบไปโฉบมาโฉบไปโฉบมา ลมข้างล่างมันไม่นิ่งนะครับนี่ นะครับหน้านี้ก็อย่างว่าแหละ ลมข้างล่างขึ้นบนข้างล่าง ตอนนี้เขากำลังหันหาลมครับเนี่ย นะครับหันหาลมปอด นะครับโอ้โหหันหาลม ลมมันมาเป็นพักๆนะครับหันหาลม นะครับอันนี้หันลมแล้ว โอ้โหลมขึ้นแล้วครับเนี่ย ลมมันก็โชกครับช่วงนี้มันอากาศมันร้อนและฤดูมันก็เปลี่ยน นะครับแต่ถือว่าอันนี้ก็ผ่านนะครับ ในกฎเกณฑ์ของลุงดำว่าผ่าน ได้ก็เบามากครับรุ่นเล็กเอาใส่รถกระบะรถเก๋งลุงดำก็ ใส่รถเก๋งมา ใส่ท้ายรถเก๋งมา แล้วนู่น เล็กๆใส่ท้าย แต่โอ้โห นู่นเล่นไปนู่นเล่นลมแล้วครับตอนนี้ อันนี้ก็สูงกว่ายอดตาลนะครับ ว่าจะปล่อยให้สูงกว่ายอดตาลเหมือนยอดตาลสองต้นดูมันจะไกล นะครับตอนนี้ เห็นแล้วโอ้โหดูครับ สีสันก็สวยนะครับนี่ สีน้ำเงินตอนแรกลุงดำใส่ปีกสองข้าง ตอนแรกว่าจะทำสีแดงกับน้ำเงินอย่างเดียว ทีนี้ช่วงนี้ลมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ ก็เลยทำปีกตัวนั้นมาช่วยหน่อย นะครับแต่ก็สวยงามมากนะครับนี่ นะครับกินลมนิ่งด้วยตรงช่วงนี้ แต่ลมข้างล่างถ้าจะให้ดีนะครับ ปล่อยให้ติดค่าภาษาอีสานเขาบอกว่าสูงกว่าต้นตาลสองต้นก็คือเอาต้นตาลที่เราเห็นอยู่กลางทุ่งนานะครับ นี่ต้นตาลที่เราเห็นนี่ต้นตาลเนี่ยสูงกว่าต้นตาลสองต้นต่อกันก็เหมือนว่าต้นตาล ถ้าความสูงสองคือต้นตาลที่สูงสูงแก่ๆสูงสูงนะ แล้วก็ต่อกันสองต้นนั่นแหละเขาเรียกว่าสูงกว่าต้นตาลสองต้นที่ความสูงของมัน นะครับตอนนี้ก็สูงประมาณต้นตาลต้น สีสวยงามนะครับเนี่ย สัดส่วนก็ลุงดำก็เดี๋ยวมาบอกอีกทีว่าสัดส่วนยังไง นะครับตอนนี้ก็สัดส่วนก็คือว่าการทำเดี๋ยวลุงดำก็จะเก็บ สัดส่วนของเขาก็คือความยาวประมาณ30เซนนะครับ นะปีกกว้างออกไปก็ข้างละ30สรุปแล้วปีกก็ประมาณ30เซนนะครับ ไอ้กล่องสีน้ำเงินก็30ไอ้ตรงกลางว่างๆก็30สีแดงก็30นะครับ และปีกของมันก็30สองข้างก็อยู่ตรงกลางก็วัดเข้าไปนะครับนั่นแหละของครับ30 30ตัวมันก็ยาว30 10กับ90เซนนะครับตัวเล็กๆ30เซนติเมตรนะครับ ไม่ใช่นิ้วนะครับเล็กๆพอเข้ารถได้พอขึ้นไปสูงๆก็มันตัวเล็กนิดเดียว นะครับ นี่เชือกก็เอาได้เล็กๆในขนาดนี้ ม้วนใส่หลอดมาเล็กๆได้มัดว่าวมัดไอ้พวกคันเบ็ดต่างๆเบอร์ประมาณเบอร์ 4เบอร์3แค่นั้นก็พอ เบอร์12นะครับเบอร์12เหนียวดี เบอร์12นะครับพอดี นะครับเบอร์มัดกับเบอร์เล็กๆแต่เบอร์เชือกกับเบอร์12นู่นขึ้นตรงเลยครับนี่ นะครับดูตัวก็ขึ้น จากที่ตอนที่ลมมันหวน ลมข้างล่างไม่นิ่งมันก็หวนซ้ายหวนขวาไป นี่ลุงดำปล่อยแค่สูงแค่ยอดตาลยอดหนึ่งนะ ไม่กล้าปล่อยสูงไปกันนั้นเดี๋ยวเก็บลำบาก เห็นไหม อัตราส่วนลองวัดดูนะปีกสวยคือใช้แล้วกันนะว่าปีกสองปีกนะ ตัวตั้นลมก็คือมัดใส่ทุงข้างเดียวคือมัดข้างบน นะครับนี่ มันจะเล่นลมแล้วก็กินลมดี ล่องไปล่องมานะครับนี่ ใครทำแล้วก็ลองดู โอ้โหลมโยกดีครับ นะครับมันจะมีลักษณะตัวนี้คือเหมือนอุ้มลมลอยลมนะครับ โอ้ขึ้นตรงหัวลุงดำเลยขึ้นตรงเป๊ะเลยโอ้ดูขึ้นนู่นนะ ลมหวนมากครับตอนนี้ถ้าปล่อยขึ้นประมาณต้นตาลสองต้น โอ้โห ลมมันน่าจะนิ่งกว่าลมข้างล่าง นะครับนี่ test แล้วก็ลอง test ผ่านแล้วครับตัวนี้ ขึ้นนิ่งมากครับนี่ แต่ขึ้นอยู่กับลมกระโชกไม่กระโชกนะครับตอนนี้ โอ้ตอนนี้สาวมาให้มันอยู่ใกล้ๆหน่อยมันตกไปไกลจัด ตกไปไกลกันเก็บยากแล้วลุงดำก็สาวมาอยู่ไกลๆนะครับนี่ โอ้โหขึ้นตรงหัวเลยนะครับนี่ สูงมากครับเลยเข้าไปครับตอนนี้กำลังหาลม นะครับสวยงามนะครับนี่ นะครับตอนนี้ก็จะเอาลงให้ดูครับ ลมมาแล้วนะครับตอนนี้กำลังสาวลงนะครับ สาวลงสาวลงมือหนึ่งอีกมือหนึ่งก็สาวลงนะครับ นี่ครับ ทีนี้มันก็พันนะครับตอนนี้ เชือกก็พันขึ้นมาพันขึ้นมานะครับนี่ แต่ก็สวยงามมากครับว่าวเล็กๆอันนี้30 เซน นะครับเอาเล็กๆน้อยๆเนี่ยสาวตอนนี้ลุงดำก็สาวขึ้นสาวลง นะเขาก็จะนิ่งมากๆนะครับนี่ สวยมากๆนะครับ นี่สวยมากๆนะครับตอนนี้ ก็จะสาวลงให้ดูแล้วครับ โอ้โหขึ้น มาเดินมาเนี่ยสาวลงแล้วครับ เชือกสาวลงสาวลงปล่อยแค่ยอดตาลยอดเดียวครับ นะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ปล่อยลงแล้วครับ นะครับอันดูใกล้ๆดูใกล้ๆเขาตกนี่ นะครับนี่ก็ขึ้นสไตล์นะ แล้วก็มาดูใกล้ๆว่าสวยขนาดไหน นะครับตอนนี้ คือลักษณะว่า ตัวว่าวนี้มันก็เป็นสไตล์นี้นะครับนี่ ขึ้นเล็กๆเล็กๆนะครับนี่ นะครับคือ30 เซนนี่ก็30 เซนนะครับนี่ต่อมาเนี่ย นะครับ ตรงกลางก็วัดนะครับ สวยงามกากบาท2กากบาทนะครับ ลองทำดูนะครับ เล่นง่ายๆครับกินลมดีนะครับนี่ ลมพัดตอนนี้ก็ใช้ปีกประมาณสองข้าง ตอนแรกว่าจะใช้สีเขียวกับสีแดงสีน้ำเงินกับสีแดงนะ แต่ผมบอกว่าโอ้ลงข้างล่าง มันหวนหน้าดูนะครับเนี่ย นะครับนี่ นะครับหวนหน้าดู หวนมากๆเลยครับนี่ หวนซ้ายหวนขวาหวนซ้ายหวนขวา ลมมันแรงกระโชกนะครับตอนนี้ครับลมไม่นิ่ง นะครับเบาๆออกไปเล่นที่คนเล่นเยอะๆสบายๆนะครับเพราะเก็บไว้ในรถเก๋งได้นะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับมาทดสอบว่าวให้ดูนะครับ ใช้ได้นะครับสวัสดีครับ